สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราก็ อยู่กันที่ย่านแถวรังสิตนะครับแถวมอกรุงเทพครับ เราก็จะพาทุกคนนะไป ดูสาวๆกันนะครับว่าเออสาวๆตอนนี้จะ
Wow.
ดีขนาดไหนนะครับ ขึ้นชื่อเลยครับมอนี้ ก็เดี๋ยวไปดูกัน นี่เดี๋ยวขนมตก เราต้องย้อนศรไปนะครับ แถวนี้เขาย้อนศรกันทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อทางกลับรถค่อนข้างที่จะไกลและถนนอะมันคือถนนใหญ่มากด้วยทุกคนดูข้างซ้ายของผม แล้วถ้าเกิดจะกลับรถไปฝั่งนู้นอะทุกคน ต้องนู่นอะต้องขี่ตรงไปอีกไกลครับแล้วก็ขึ้นสะพานเลี้ยวโอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบโอ้โห ยุ่งยากนะครับ ไม่ค่อยคุ้มกับค่าน้ำมันนะครับ โลกว่าได้จากตรงนี้ไปถึงที่กลับรถต้องขึ้นสะพานแล้วก็กลับรถอีก แล้วถ้าจะกลับรถมาฝั่งนี้อีกก็ ก็อีกไกลอีกครับก็นู่นอะข้างหน้านู่นนะครับสะพานแล้วขึ้นสะพานกลับรถมาอีก เออ สวัสดีจ้า ซอยนี้ก็เป็นแหล่งชุกชุมของเด็กมอกรุงเทพก็จะอยู่ซอยนี้กันเยอะครับซอยรังสิตภิรมย์นะครับ ก็ นี่ครับขณะนี้เราก็ถึงเอ่อมอกรุงเทพเรียบร้อยแล้วครับจากจุดที่ผมอยู่ก็ไม่ได้ไกลมากครับ
Wow.
อ่าโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไปกันเลย แต่ไม่เป็นไรใส่หมวกน็อก เดี๋ยวเราจะขับช้าๆให้ทุกคนดูนะฮะ โอ้วันนี้คนน้อยจังวะ เนี่ยคนหันมามองไอ้เหี้ยเขินเลย แม่รถกรุงเทพท่องดังอีควาย <laughs> โอ้ โรงอาหารอยู่นี่นะ อันนี้ก็สนามวอลเลย์บอล ตอนนี้เราเดี๋ยวเราไป วนหลังมอสักหน่อย อันนี้ก็ ดีจัดดิเหี้ย เล่นกลางแดดร้อนๆกูยัง ทำไม่ได้เลย อุ้ยเหี้ยบนรถรางบน หายเลยโอ้โห น่ารักจัดทุกคน แต่สาวๆที่นี่อ่ะเขา คงไม่มองหรอกบิ๊กไบค์อย่างเรานะฮะเขาจะมองนู่นนะซีวิก หรือก็รถแบบรถเบนซ์อะไรเงี้ยรถเบนซ์บีเอ็ม ออชิก้าพอนะครับ ทำไม่ได้นะเขินนะ กลัวพาเขาขี่ล้มมาเลยโอ้ย เอา
อยู่กับพี่ซ่าครับ
แลกรถกันไหมพี่
พูดไงตรงเนี้ยมันโดนอ่ะ นี่ขอเปิดนั่งอยู่ดิวมาเลย อย่าไปกลัว
พี่มีวิธีการทำคลิปที่ไม่เขินปะ
ร้อนที่ยังเขินอยู่เลยพี่บอกให้
ใช่ฮะ
เออ
พี่มีอาชีพอะไร
ขออนุญาตใช้เสียงแป๊บนึงนะครับพี่ ไหนขายให้หน่อย เฮ้ยเดี๋ยวมึงส่งโยนเพื่อนให้กู สนใจมาเป็นลูกค้าพี่สักคนเปล่า ขอคนนึงอันนี้จริงจัง
ไปเลย
ไม่ ไม่ได้กดอ่ะ ติดไว้อ่ะ ตรงนี้
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่เบื้องหลังพิซซ่านะถ่ายทำนะ ขำอะไรเราอะ <laughs> ขำอะไรเราอะ เราอยู่เบื้องหลังนะในการถ่ายทำของพิซซ่า
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มองอะไรครับ เราเล่นครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto Plaza กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็อยากจะบอกว่าเราก็อยู่ที่เดิมนะครับผมบ้านหลังที่สี่ครับ
ไอ้เหี้ยไม่รอกูเลย รอด้วยรอด้วย ก็เราก็ถ่ายคลิปกับพิซซ่าเสร็จแล้วนะฮะ แกนนำเด็กไอ้เหี้ยเป็นแกนนำเด็กฮะน้องๆก็ ไปละ ไม่รอกูเลย เฮ้ยแรงโวดแรงเกิน โอ้ เฮ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ยตดด้วย เจอกันเจอกัน เจอกัน เจอกันเจอกัน ครับสวัสดีครับ
โอเคครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปเป็นไงบ้างทุกคนก็ถ้าใครถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็ผมก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาทำเรื่อยๆนะครับก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย